วันนี้เราจะมาผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า หมูกรอบนะคะมีหมูกรอบประมาณ สองเอประมาณหนึ่งหนึ่งถ้วยแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าสองฟองแล้วก็มีพริกประมาณสิบเม็ด สิบเม็ดแล้วก็มีกระเทียมห้ากลีบแล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายธรรมชาติหนึ่งช้อนชาแล้วก็มีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มีซีอิ๊วซีอิ๊วดำแต่งสีครึ่งช้อนชาแล้วก็มีใบกะเพราของเราค่ะไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบค่ะ วันนี้เราจะมาผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูกรอบนะคะแล้วก็มีกะเพรากรอบโรยหน้าด้วยค่ะอันนี้ใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่น้ำมันเพื่อจะทอดไข่เยี่ยวม้ากับใบกะเพราก่อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะคะ ร้อนเดี๋ยวเราเอากะเพราลงได้นะคะทอดกะเพราก่อน น้ำมันร้อนได้ร้อนใช้ได้ไม่ได้ใช้ ตะหลิวที่เป็นไม้นี่ลงไปจิ้มนะคะตอนนี้น้ำมันยังร้อนไม่เต็มที่ค่ะ ถ้าตะหลิวเริ่มเดือดแสดงว่าร้อนตะหลิวที่เป็นไม้เดือดนะคะก็คือวัดอุณหภูมิโดยที่เราไม่ต้องมีเครื่องวัดนะคะ ตอนนี้น้ำมันใช้ได้แล้วค่ะรีบใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ พอใช้ไฟ น้ำมันให้ร้อนเต็มที่นะคะ ร้อนแล้วก็คนเป็นสักแป๊บเดียวแล้วรีบเอาขึ้น มันจะเบาใส่ได้ตอนนี้ต้องรีบเอาขึ้นเลยนะคะเพราะมันกรอบแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ ถ้าน้ำมันร้อนแล้ว ทอดไม่นานแล้วมันจะเขียวนะคะ เรียบร้อยนะคะแล้วก็จัดการ แล้วก็ใช้น้ำมันตัวเดิมนะคะมันจะได้ความหอมของกะเพราทอดไข่เยี่ยวม้าไปเลยค่ะ ไฟได้เริ่มจุดแล้วก็เราก็ผ่าซีกมันเลยค่ะ เพื่อจะทอดด้านในมันด้วยนะคะซิวผ่าซีกเลยค่ะ ทอดไม่เอากรอบเอาแค่พอพอสุกนะคะพอให้มันแข็งๆนิดนึงมันก็ใช้ได้แล้ว ตักขึ้นพักไว้ ถ้วยอะไรใส่น้ำมันเนาะ เล็กใหญ่ตามใจที่เราชอบนะคะหั่นหั่นให้เสร็จนะคะ เราเอาพริกที่เราเตรียมไว้กับกระเทียมนะคะโขลกเลยค่ะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าเรากินเผ็ดเราก็เพิ่มพริกได้นะคะ อันนี้ พอแล้วค่ะแล้วเราก็จัดการจุดแก๊สต่อได้เลยนะคะ ใช้น้ำมันเมื่อกี้ที่เราทอด ที่เราทอดอ่ะเราตักออกมาเราไม่ต้องใช้น้ำมันหมดนะคะเอาแค่เหลือก้นๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็พริกที่เราตำนี่ใส่ไปได้เลย ของทุกอย่างมันสุกอยู่แล้ว อันนี้เราเราจะใส่น้ำ น้ำสะอาดนะหรือน้ำซุปก็ได้นะคะลงไปนิดนึง อันนี้ฟันจะขึ้นเยอะ ของสุกแล้วเราจะไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์เราใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลยค่ะน้ำปลาหนึ่งช้อนใส่ไปเลยนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำไว้แต่งสีประมาณ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ นี่พอเข้ากันดีแล้วเราก็เอา ไข่เยี่ยวม้าลงเลยค่ะ แล้วก็เอา เอาหมูกรอบนะคะ คนไปสักครู่แล้วก็เอาหมูกรอบลงค่ะมันไม่มีอะไรยากแล้วค่ะอาหารนี้
Ready นะอ่ะเริ่ม
เราก็เทใส่จานค่ะจานที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อาหารเราทุกทุกอย่างส่วนมากเราจะไม่ยิ่งทำทานเองจะไม่ใส่ชูรสเลยนะคะนอกจากลูกค้าในร้านที่เขาเขาต้องการนะถึงจะใส่ให้นะคะ อันนี้ก็ เมื่อจัด แล้วก็ใส่ใบกะเพราที่เราทอดนะคะ โรยเลยค่ะ โรยด้านบนนะคะ นี่นี่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานแล้วช่วยติดตามสายไหมป้าใหม่ไฮโซด้วยนะคะไฮโซเวอร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ